สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ took zaa จะมาฟังคำ ตอบดีๆของน้องควีน เบญจรัตน์ อัครวณิชศิลป์นะคะ ขอบคุณจักรวาลที่เหวี่ยงให้เราได้เข้ามาเจอผู้คนหลากหลาย และได้รับโอกาสดีๆเสมอมา ขอให้ทุกคนมีสติ รู้จัก คิดไตร่ตรองและเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน วันหนึ่งที่เรามีแนวคิดแบบนี้มากขึ้น เราจะอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานความเข้าใจ และมีการปรับตัวร่วมกัน เพื่อทิศทางที่ดีขึ้นได้ โอ้ ความคิด สมเป็น นางงามเหลือเกิน ถ้าคุณขอพรจากพระเจ้าได้ข้อหนึ่งคุณจะขออะไร ขอให้มนุษย์ทุกคนมีการไตร่ตรองให้มากขึ้น เพราะหลายครั้งที่เราทำอะไรด้วยอารมณ์ แล้วทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดี อยากให้คุณได้คิดว่า สิ่งที่คุณจะทำมันดีต่อตัวคุณ ดีต่อคนอื่นหรือไม่ พอเราไตร่ตรองมากขึ้น ผลเสียก็จะน้อยลง งาม ไตร่ตรอง อะไรคือกำแพงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ และคุณก้าวข้ามมาได้แล้วหรือยัง ความตายและความทรมานในจิตใจ ผ่านมาแล้วค่ะ โลกนี้ไม่มีอะไรหยุดควีนได้แล้ว นอกจากหมดลมหายใจ เรื่องเลวร้ายทางจิตใจ ทางกายภาพ ทางฐานะเงินทอง ควีนไม่ยึดติดอะไร วาง ถ้าเรายังมีแรงมีโอกาสและเราทำได้ เราก็ทำ และทำทุกวันให้มีความสุข และเกิดประโยชน์ที่สุด โอ้ดีอ่ะ เพราะว่าควีนเขาเคยผ่านเหตุการณ์สึนามิมาแล้วนะคะ ควีนดีใจที่หลายๆคนสนใจควีนมากขึ้น และควีน หวังว่าเส้นทางที่ควีนกำลังเดิน จะเปลี่ยนแปลงความคิดใครหลายคน เป็นพลังที่จะทำให้คุณรักตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในแบบไหน เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณทำประโยชน์ให้กับตัวเอง และคนอื่นด้วยเช่นกันหรือไม่ Be yourself love yourself โอ้ยประทับใจอ่ะ คือนางรักตัวเอง เราทุกคนต้องรักตัวเองก่อน โอ้ยดีอ่ะ เป็นแบบที่คุณเป็น แล้วก็รักในแบบที่คุณเป็น น้องควีน MUT 01มันสัมผัสได้ มันเรียว มันเนี่ย คือควีนเบญจรัตน์อัครวณิชเนี่ย คือน้องเขานะคะ เคยมีผ่านเหตุการณ์ที่สึนามิมาอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ มีผู้คนหลายๆคนที่น้องควีนได้ช่วยเหลือจากเหตุการณ์สึนามิในครั้งนั้นนะคะ ทำให้ควีนเขา ถึงแกร่งมาได้ทุกวันนี้นะคะ ควีนเชื่อว่าเราสามารถเป็นอะไรก็ได้เพียงแต่เราเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ความหลากหลายที่เรามีควีนมองว่านั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของความเป็นมนุษย์ อย่าจำกัดความว่าเราจะต้องเป็นคนแบบไหน แต่จงเชื่อมั่นว่าไม่ว่ายังไงเราจะสำเร็จในสิ่งที่หวังไว้เสมอ I believe in myself and the power of the universe. อุ้ยมงลงชอบ ตอบดี ทัศนคติดี คือเป็นคนที่ให้ค่าตัวเอง รักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง และเมื่อเรามีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะสามารถให้ความคุณค่ากับคนอื่นๆได้ มีความภูมิใจในสิ่งที่เราทำอ่ะ รักในแบบที่เราเป็นน่ะ ไม่ใช่แบบว่า ฉันก็เป็นคนแบบนี้ ฉันก็เป็นคนแบบนั้น ไม่ใช่ คือเบามนุษย์ทุกคนน่ะ นางบอกว่าแบบมันเป็นเสน่ห์ของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน แต่ให้เชื่อว่ายังไงเราจะสำเร็จในสิ่งหวังที่หวังไว้เสมอ โอ้คือเหมือนสอนไม่ให้แบบย่อท้อเนาะให้แบบ มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่หวังทำให้ได้ บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถอธิบายได้ แต่เราสามารถสัมผัสได้ผ่านความรู้สึก ควีนโชคดีที่ควีนได้เปิดใจรับการทำสมาธิเข้ามาในชีวิต เป็นเข็มทิศที่เปลี่ยนชีวิตโดยสิ้นเชิง สมาธิเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะตั้งต้นทำเพื่อพิธีทางศาสนา หรือเพื่อจิตบำบัด สุดท้ายปลายทางคือสร้างความสงบและความสุขในจิตใจเรา ขอบคุณที่วันนี้เรายังมีลมหายใจ และจะตั้งปฏิญาณตนจะทำประโยชน์ให้ได้ มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โอ้ย love รักไปอีกน้องควีนโอ้มิน่าล่ะคำพูดที่ออกมาจากปากน้องควีนเนี่ย มันจะสัมผัสได้ คืออุ้ยมันตรงมากเลย โอ้นางนั่งสมาธิ นางฝึกสมาธินี่เอง เลยทำให้สิ่งที่น้องควีนคิด โอ้ด้วยปัญญาญาณ โอ้ย ประทับใจมาก สิ่งที่ยากที่สุดในการได้มงที่3ให้คนไทยคืออะไร ควีนไม่มองว่ามันยาก ควีนมองว่ากองแม่และตัวตนนางงาม ที่ไปประกวด Represent สิ่งเดียวกันไหม มันคือสิ่งที่เขาตามหา และใช่เราหรือเปล่า แค่นั้นเอง โอ้ ตอบดี ใช่ คือก็ถูกว่าเขาต้องการแบบไหน และเราสื่อออกมา ตรงตามที่เขาต้องการหรือเปล่า ถ้าเราไม่ใช่แบบที่เขาต้องการ มันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเราสื่อออกมา เป็นแบบที่เขาต้องการ มันก็ใช่แค่นั้น โอ้ ดี ความคิดดีอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะ น้องควีน Love love. Don't judge a book by its cover. อยากให้ทุกคนมองคนอื่น แบบนี้เหมือนกันไม่ว่าเขาจะเป็นใครอาชีพอะไร เชื้อชาติไหนอาจจะไม่ตรงสเปคแบบที่เราชอบ แต่เราควรเปิดใจและเรียนรู้กันและกัน เพราะทุกคนมีดีในตัวเอง แต่เขาอาจจะเลือกโชว์เฉพาะอย่าง หรือยังไม่ถึงเวลาที่ต้องแสดงสิ่งนั้นออกมา โอ้ ปังอีกแล้ว ตำแหน่ง Miss Universe Thailand มีความสำคัญกับคุณอย่างไร ทำให้ได้ร่วมงานกับองค์กรที่ใหญ่ขึ้น และทำรายการหรืออีเวนท์ที่ Impact คนได้ รวมไปถึงการกุศลต่างๆ และเปิดศูนย์ศึกษา หรือมีกำลังเงินจัดตั้งองค์กรส่งเสริมศักยภาพ ร่วมกับภาครัฐ โอ้ คือนางคิดอะไรเพื่อสังคมตลอดเลยนะ นางคิดใหญ่อะคิดแบบว่าไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองอะแต่นางคิดว่านางไปอยู่ตรงเป็น Miss Universe เนี่ยนางจะสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ ให้กับคนจำนวนเยอะๆทำโครงการที่ดีๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อชาวโลก โอ้โอ้ยควีนสมชื่อสมมงมากเลยแม่ อุ้ถ้านางได้จริงนี่ฉันจะดีใจมากเลยนะ ฉันรักนางอ่ะน้องควีน มองคนที่ได้ airtime จากสื่ออย่างไร ดีนะคะ คนเห็นมากขึ้น แต่ควีนเชื่อว่าการกระทำที่ดี ตั้งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆ คนจะเห็นและสัมผัสได้เอง แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่อยู่ในสื่อเลย อยู่บ้าง และสร้างคอนเทนต์ที่ให้ประโยชน์ที่สุด อู้ พูดดีอ่ะ ชอบเนาะ ชอบคำที่ว่าแบบตั้งมั่นที่จะทำสิ่งดีๆ คนจะเห็นและสัมผัสได้เอง โอ้ แบบจริง คือตอนแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบประทับใจอะไรควีนมากนะ พอเราได้แบบศึกษานางงามแต่ละคนได้สัมผัสแต่ละคนแล้วพยายามเรียนรู้ทั้ง 29 คนที่เหลือเนี่ยนะคะ เพราะว่าควีนเองก็ไม่ได้แบบเป็นตัวเต็งหรือแบบเป็นอยู่ในกระแสมากมาย พอเราได้สัมผัสกับเขาแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันทำไมดีอย่างนี้ ผู้หญิงคนนี้ Attention Seeking Media สังคมของเรามีสื่อหลากหลาย หลายประเภท เรามีสิทธิ์เลือกเสพสื่อให้ตรงกับจุดมุ่งหมายสำหรับควีนนั้นควีนต้องการเป็นคนมีคุณภาพ ควีนอยากให้ทุกคนค้นหาสื่อที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น สนับสนุนคนรอบข้างให้สามารถเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในแบบของตนเอง และที่สำคัญที่สุดคือร่วมมือกันพัฒนาสังคม โดยการใช้สื่อให้เหมาะสม ปีนี้มีตัวเต็งเยอะมากคุณรู้สึกอย่างไร ควีนไม่คิดอะไรเรื่องตัวเต็ง เพราะแต่ละคนแตกต่างกัน ควีนมองว่ามนุษย์มีความพิเศษ คือเรามีสมองที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้อยู่เสมอ ตัวเต็งจะทำอะไรก็เรื่องของเขา เราแค่เรียนรู้จากสิ่งที่เขาทำแล้วออกมาดี นำมาปรับใช้พัฒนาตัวเราเอง ว้าว สุดยอดมากค่ะน้องค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีทัศนคติที่ดีมากและเป็นผู้ให้คำพูดแต่ละคำพูดที่น้องควีนให้สัมภาษณ์ไปนะคะ สรุปแล้วก็คือว่านางที่ทำเนี่ย คือแน่นอนแหละทุกคนทำเพื่อตัวเอง แต่ผลที่ยิ่งใหญ่ก็คือเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้น เพื่อสามารถทำสิ่งดีๆ และช่วยให้คนในสังคมหันกลับมาทำสิ่งดีๆ ร่วมมือเป็น network ที่ดีๆ เพื่อให้เรามีสังคมและโลกที่น่าอยู่ต่อไป ไม่ว่าผลการตัดสินจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกคนได้เรียนรู้จากผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้หญิงที่ไม่ใช่แค่สวยแค่ภายนอกค่ะ ยังสวยทั้งภายในจิตใจ และเธอมีสมอง ยิ่งกว่าสมองนั้นก็คือมีปัญญาคิดอ่าน สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและมนุษยชาติ ขอบคุณควีนเบญจลักษ์ MUT 01 รักนะคะ พี่จะเชียร์น้อง วันนี้ took zaa ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ